อ้าวบัดนี้พี่น้อง มื้อนี้ลุงพวนพาแซ่บสิเฮ็ดหยังกินแลงว่าติเอ้ยนี่ครก สาก บักพริกขั่วเอ้ยขั่วใหม่ๆ มันหยังนี่มันหยังนี่เอ้ยคดจางงางปลาดุกปลาดุก ปลาดุกนาพี่น้องเอ้ยปลาดุกติดด่างปะนะไปติดด่างหาเส้นก็ เพิ่นได้ให้มาเอ้า นี่ครับสิสิป่นสิป่นครับป่นคักๆแซ่บๆเบิ่งผักครับพี่น้อง เอาเอา หิวหิวข้าวพอดีสิคุยบ้ามบ้าม โอ้ผักลวกผักตัง โอ้ผักบวบโอ้ยมันต้องพี่น้องเอา เอาบัดนี้สิขอเข้าสู่การ ตำบักพริก แกะปลาดุก ใส่ ตำป่น แซ่บๆอ่ะครับมื้อนี้อ่ะแซ่บนำกันพี่น้องมื้อนี้ข้าวแลง จวดๆเอ้ยแล้วเด้พี่น้องบาดนี้นี่ ป่นปลาดุก หดหัวได้ครับมื้อนี้ บักพริกขั่วบักพริกดิบ ลูกโดด โอ้ยจุหัวปลา อันนี้บ่หยังเด้อบาดนี่ ส้มปลาโดส้มปลาโดพานสมโพธิซ่อมได้ ซ่อมทุกแนวเพิ่นนี่ซ่อมเก่งซ่อมเร็ว เพิ่นเอามาฝากปลาโดเพิ่นไปสิบเบ็ดได้อะพานสมโพธิหน้ามอราชภัฏครับ ป่นผักครับผักผักใบขิงกระเฉด ผักกระเฉดเนาะเออผักกระเฉดแล้วข่ายอดไอ้ไอ้ดอกข่าผักนี่ ผัก ผักเม็กผักเม็กอื้อ ผักบวบมา ปลาคอสองแดง อ่ะครับพี่น้อง มื้อนี้มือกล้องอาบน้ำแล้วมาแล้วบัดนี้มา สิทำการกินแซ่บๆป่นปลาดุก ติดด่างปลาดุกปลาดุกนาติดด่างครับพี่น้อง มาเปิดเบิ่งกัน มาแล้วมือกล้องเฮามาแล้วเอาเบิ่งพี่น้องหน้าตาเป็นจั่งได เอ้ยแมงนี่ ป่นปลาดุกเอ้ย อันนี้ส้มปลาโด ส้มปลาโดนี่ของอ่าช่างสมโพธิ ซ่อมได้ซ่อมได้ทุกอย่างเพิ่นนี่ซ่อมให้กุ้งกี้ห้างก็ซ่อมได้เพิ่น มาพี่น้อง มาก่อนสิ คุยป่นก็คือเก่าน่ะพี่น้องเอ้ยก็ต้องมีแนว พาแซ่บพากินพานอนหลับ นี่พี่น้องเอ้ย ยาดี อ่ะลุงอ้วนพาแซ่บ สิชวนพี่น้องมากิน อ้าวครับผมพี่น้อง โอ้ย มึงปาที่นี่มันจะไปใส่รอด โอ้ยเขาฮ้อนเออเออโอ้ยเขาฮ้อน ยายเกี้ยเฮ็ดเขาฮ้อนโพด โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะใบขิงก้อนขันแหลก ใบขิง ใบข่าไอ้ยอดข่า ใบกระเสบ ผักเม็ก เดี๋ยวอันนี้จะป้อนที่หลัง มาพี่น้องมามาพี่น้องมา โอ้เห็นไหม อืม อืม ครับเลย ป่นปลาดุก หน้าปลาดุกนั่นเนาะ โอ้ อืม อืมเนาะ ปลาดุกยังแซ่บเนาะ ต่อไปนี่ลุงก็จะเลี้ยงปลาดุกนี่ อืม สมปลาดุก อืมเดี๋ยว เผ็ดแบบพริก ใส่แบบพริก อืม ตัว อืม โอ้ ป่นปลาดุก ติดด่างหาเส้น ตกขาพี่โอ้ โอ้ อย่างเอ้ย ป่นปลา ต้มน้ำปลาแดกปุ๊บปุ๊บ ใส่ปลา เดือดใส่ปลาออกไป ข้าว ข้าวเดียวเบิด เนาะเอาไป มาพี่น้อง อืม สมปลาดุก ผักปังกินก่อยโลดพี่น้อง ผู้ใดบ่มีก็ซื้อหามาปลูก บ่มีก็กินมัน อืม เหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ย เก็บบักพริกดิบนำได้เหี้ยปลูก บ่กัด สมปลาดัวนำ คุยไปทางหม้องบ่มีบักพริกดิบ เอ้ย ไปทาง อืม พี่น้อง แซ่บคัก จับจังได๋กัน ป่นปลาดุกมันแซ่บเนาะเหลือไข่เอ้ย นะพี่น้องมากินนำกันเอามาก่อนมากินก่อน อ่ะขอบคุณครับ